นี่นะคะได้ป้อนให้คุณแม่นะคะ ที่ได้เมตตานะคะ
ค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่ใจดีใจบุญเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้เมตตา ป้อนผลไม้ให้น้องใหม่ในวันนี้นะคะ วันนี้ก็ ทำออเดอร์ให้คุณแม่นะคะ7ตะกร้านะคะ แถมให้คุณแม่ด้วย1ตะกร้านะคะ ที่มาป้อนเร็วนะคะ เพราะว่า วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ
ค่ะแถมให้ด้วยนะคะ
เพราะว่า เมื่อตอนบ่ายที่ผ่านมานะคะ ก็คือ ฝนตกหนักมากนะคะ แล้ว ทีนี้สถานที่ไลฟ์น้องใหม่ก็คือเปียกแฉะไปหมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือเดิน แบบถ้าไม่ระมัดระวังก็คือ เรียกว่าอะไรลื่นล้มเลยนะคะ ตอนนี้พ่อควันก็กำลัง ขุดดินจากตรงที่นอนน้องใหม่นะคะ มาซ่อมแซมตรงเสา ตรงนี้นะคะ แล้วก็หลอน ฮะ
ลมพายุ
ไอ้ก็หรอ
ซอกน้ำ
อ๋อ น้ำมันเซาะนะคะ
เสาโยก ลมแรง
กลัวเสาโยกแล้วก็เลยป้องกันไว้นะคะ
นี่นะคะป้อนให้จะเสร็จแล้ว
อันนี้ก็เป็น2ตะกร้าสุดท้ายนะคะ ก็คาดว่าจะมาอีกรอบนะคะ ตอนนี้ก็เป็น พายุมานะคะ ก็ตกหนักเลยนะคะ ตอนช่วง บ่ายสองบ่ายสามที่ผ่านมานะคะ น้องใหม่ก็ออกไปข้างนอกกลับมาก็เปียกฝนเลยนะคะพ่อควาน
ขอบคุณค่ะหน่อยน้องไม้ครับ
ก็ขอฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณคุณแม่อีกครั้งนะคะที่ได้เมตตานะคะ น้องใหม่ค่ะ ขอให้มีความสุขความเจริญร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็ซ่อมแซมนะคะ ตรงเสาให้น้องด้วยนะคะ กลัว
ไอ้พวกไม้ล้นกู้หลายชาติ แม่บนนี้วันไหลคือ
ตรงนี้ก็คือเปียกแฉะไปหมดนะคะ ฝนก็มาไวมากนะคะ ทำไม่ทันเลย ก็กลัวเป็นอันตรายนะคะ ต่อไฟ ก็กลัวจะแบบ ไฟดูดไฟช็อตนะคะ ตรงนี้ก็คือไม่ไหวเลย คือทำเก็บของไม่ทันจริงๆนะคะ ดินนี่ก็แข็งนะคะ ขุดแทบไม่ออกเลยเจ็บมือไปหมด
รับน้องไม้นี่เด้อ ก็เขาดึงจ้าเอ้ย ลองมา
ก็เมื่อวานน้องได้ทานเพียง6ตะกร้านะคะ ก็ขอฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ เงียบเหงาทุกวันเลยนะคะ อยากเปิดไลฟ์ทุกวันเลยนะคะ แต่ว่ามีเหตุการณ์ฝนตกมาบ่อยนะคะ แล้วก็มันสาดแรงมากนะคะ เอาไม่อยู่
ก็ได้ยับแก้มก็แก้มบื้นแก้มอ่อนเลยไปนี่แล้วก็ไปดูเออบัว
ค่ะท่านใดนะคะ อยากป้อนผลไม้ให้น้องนะคะ ก็สามารถ ทักเข้ามาได้นะคะ ที่ ID Line ของน้องควานนะคะ จะโทรมาก็ได้นะคะ
อะไรติดตรงเจนแบบมันช่องช่อง
วันนี้น้องใหม่อาหารเย็นก็มีแค่ต้นไม้ที่ไปตัดมานะคะ ที่ให้ทุกท่านได้ชมได้ดูนะคะ
อยาก กับส่งจาง กันพลลอง
อันนี้ทำทุกเสาหรือว่าทำแค่เสาเดียว ฮะ
กำลังเช็คเสาเดียวครับ
กำลังเช็ค
ลูกมันโหเลยเดินดู เอาเสานี่ก่อนครับเสาหลัก
เสาหลักเสาแรกนะ ขอฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ ท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ